สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ด่วนได้แล้วกุนซือทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม คนใหม่ หลังจากที่รอคอยมานาน ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลังจากที่ทางมาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอล ไฟเขียวเตรียมประกาศแต่งตั้ง ทากายุกิ นิชิกายะ กุนซือแดนประดิบคุมทัพ โดยอดีตกุนซือทีมชาติสิงคโปร์เตรียมขึ้นเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ต่อจากโค้ชหละอิสระศรีทโล หลังจากก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม มีข่าวกับกุนซือระดับแนวหน้าไทยหลายคน ไม่ว่าจะเป็นโค้ชโต่ย ศิริศักดิ์ยอดญาติไทย เซอร์เด็ด เจเด็ดมีลาภ รวมถึงโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง สุดท้ายทางมาดามแป้งเรียกใช้ระบบเจแปนเวย์เพื่อให้ระบบสอดคล้องกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ โดยทางทากายุกิ นิชิกายะ เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับทางมาชาทระอิชิ กุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ โดยทางมาดามแป้งนายกสมาคมฟุตบอลต้องการให้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม และชุดใหญ่ไปในระบบเดียวกันคือ เจแปนเวย์ สำหรับทากายุกิ นิชิกายะ อายุ สี่สิบแปด ปี ผ่านการคุมทีมในเจลีกสองมาแล้ว ก่อนที่จะเข้ามารับหน้าที่คุมทีมเมอร์ไลออนลุยศึก เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบ ก่อนที่เจ้าตัวจะตัดสินใจลาออกจากตำแหน่ง หลังจากพาสิงคโปร์ตกรอบรองชนะเลิศในศึก เอ เอฟ เอฟ อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบ ที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพ สมัยเป็นนักเตะทากายุกิ นิชิกายะ ผ่านการลงเล่นให้กับสโมสร นาโกย่าแกมบัส อวิสปาฟุกุโอกะ เจฟยูไนเต็ด รวมถึงอามิเลสติงาตะ งานแรกของทากายุกิ นิชิกายะคือ พาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกมให้ได้ ที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพ แฟนบอลล้นสนามนรายูไนเต็ด ทีมในไทยลีกสามโซนภาคใต้ ที่มีน้องโบ๊ทคำสิงห์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของสมรักคำสิงห์ร่วมทีม เกมอุ่นเครื่องระหว่างนรายูไนเต็ดกับกาลันตันเอฟซีจากมาเลเซีย ได้รับความสนใจจากแฟนบอลจำนวนมาก หลังจากดึงน้องโบ๊ทคำสิงห์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของสมรักคำสิงห์ไปร่วมทีม โดยเกมนี้จบลงไปด้วยการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการในฐานะนักฟุตบอลอาชีพของน้องโบ๊ทคำสิงห์ นรายูไนเต็ดพวกเขาดึงน้องโบ๊ทคำสิงห์ไปร่วมทีม ถือว่าดึงแฟนบอลมาชมเกมในสนามได้เยอะพอสมควร และเป็นอีกหนึ่งสีสันของทีมในไทยลีกสาม โดยก่อนหน้านี้น้องโบ๊ทคำสิงห์ซ้อมอยู่กับอะคาเดมี่ของเมืองทองยูไนเต็ด ฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวฟุตบอลระดับเทียร์หนึ่งโพสต์ถึงการย้ายทีมของจูดซึมซับเบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษ ฟาบริซิโอ โรมาโนสายข่าวกีฬาระดับโลกได้โพสต์ถึงการย้ายทีมของจูดซึมซับเบล กองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย ยี่สิบ ปี โดยเนื้อหาระบุว่าจูดซึมซับเบลตัดสินใจย้ายออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เพื่อเข้าร่วมทีมคอร์โดบาในลีกสเปน พร้อมกับยืนยันว่าการย้ายทีมของจู๊ดซึมซับเบลครั้งนี้เป็นการย้ายทีมแบบถาวร ถือว่าเป็นเรื่องดีพอสมควรที่ทางจู๊ดเบลจะได้พิสูจน์ตัวเองกับทีมชุดใหญ่ของทีมคอร์โดบา หลังจากเจ้าตัวเล่นอยู่ในระดับทีมเยาวชนของทีมเชลซีและทีมสเปอร์มานาน สำหรับสโมสรคอร์โดบาปัจจุบันเล่นอยู่ในเซกุนด้าลีกหรือลีกรองของสเปน สำหรับฟุตบอลเซกุนด้าสเปนได้เปิดฤดูกาลใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนัดแรกคอร์โดบาบุกไปแพ้กับมิดาเลสไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เรามาคอยลุ้นกันว่าจู๊ดซึมซับเบลจะพาทีมคอร์โดบาเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลาลิก้าได้หรือไม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ